สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับวันที่สองนะครับตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับ วันนี้มาตอบคอมเมนต์นะครับมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับว่า อยากให้ผมนะครับหาสายพันธุ์ดีๆนะครับ แข้งลึกๆนะครับ <laughs> มาเพาะนะครับถึงจะได้ ปล่อยง่ายนะครับถึงจะได้ขายง่ายนั่นเองนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ สายพันธุ์ดีๆนะครับแข้งลึกๆนะครับอันที่จริงผมเพาะไก่มาเกือบสิบปีแล้วนะครับ ถ้าว่าสายพันธุ์ดีๆเขาว่าถ้าผมเพาะแบบนี้นะครับหมายถึงว่ามันจะแบ่งยากนะครับขายยากก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ สายพันธุ์ไก่ดีๆก็ ผมก็หามาหมดแล้วนะครับคุณคิดดีๆนะครับ <laughs> ระยะเวลาตลอดสิบปีนะครับไม่ว่าจะเป็น สายมาจาก สอมีจากโกจากสอชมสออะไรก็แล้วแต่นะ มาหมดแล้วนะครับผมมีมาหมดแล้วนะครับก็อย่างที่รู้นะครับ ไก่แข้งลึกนะครับเขาว่าให้เน้นแบบนั้นนะครับ ที่จริงผมพัฒนานะครับนักพัฒนาไม่มีหยุดยั้งนะครับขอให้เข้าใจนะครับ จะไก่แข้งลึกจะแผลหูแผลตาไก่มาล่อไก่ตีกระเดือกรัดคอหรือไก่อะไรต่างๆนะครับ ผมนำมาเข้าเข้ามาหมดแล้วนะครับนี่นะครับผมให้ดูนะครับ สายพันธุ์ที่คุณบอกนะครับที่ คุณหานะครับผมก็เคยมีผมก็เคยทำแต่เราก็พัฒนาแบบไม่มีหยุดยั้งนะครับก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่เป็นห่วงมากๆนะครับแล้วว่าเรื่องที่ว่าสายพันธุ์ดีนะครับให้นำมานะครับ ก็สายพันธุ์ที่ผมนำมานะครับก็เป็นสายพันธุ์ดีๆทั้งนั้นนะครับเป็นห่วงนะครับ <laughs> เขาว่าเป็นห่วงที่ว่ากลัวผมเพาะแล้วเสียเวลานะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ ใจรักนะครับใจของผมที่รักนะครับไม่เสียเวลานะครับผมผมชอบนะครับ ถึงพัฒนาดีไม่ดีแต่ก็เราชอบ ตัวที่เราพัฒนานะครับดูว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับสำหรับ สายพันธุ์ดีๆของเขาผมไม่รู้จะเป็นสายพันธุ์ดีๆแบบไหนนะครับที่ผมนำมาก็เป็นเชื้อ ที่ซุ้มใหญ่เขาออกสนามนะครับเงินล้านเงินแสนนะครับ เขา แบ่งมา สี่ ห้า เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม ทั้งนั้นนะครับเราก็เอาไปเอาไปเอาไปเอาสายพันธุ์เขามาครับ ก็เลยนั่งคิดอยู่นะครับสายพันธุ์ดีๆที่ เพื่อนๆแนะนำนั่นคือสายพันธุ์ตัวไหนเอ่ยนะครับ ขนาด ซุ้มใหญ่นะครับเขาเอาสายพันธุ์ดีๆนะครับเขาไปเอาในสนามมานะครับ ห้า เอ็ม หก เอ็ม หกจุดห้า อะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็ยังไม่เคยหยุดยั้งเลยนะครับแสดงว่ามันไม่มีไก่ตัวไหนที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆลองคิดดีๆนะครับ มันก็เราซื้อรถนะครับมันจะเป็นรถ โตโยต้า อีซูซุนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเราคิดว่า อีซูซุดีกว่า โตโยต้า โตโยต้าดีกว่า อีซูซุ บางคนคิดว่าฟอร์ดดีแล้วแต่ทำไมเรายังใช้โตโยต้ากันอยู่แบบนี้นะครับทำไมเราต้องใช้อีซูซุนะครับ ก็ตามงบนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับ ตอนผมเพาะแรกๆนะครับผมก็ เอาไก่หัวเชื้อมาเลยนะครับเพื่อนๆแต่พอเราเพาะแล้วทีนี้มันปล่อยยากครับเราจะปล่อยระดับเขาไม่ได้นะสมมติว่าผมปล่อย ตัวละ ห้าหกใบเทาอย่างนี้ครับเพื่อนๆก็งอแงนะครับ ไปไม่ได้นะครับ อย่างผมนี้นะครับ มีเพื่อนหลายคนนะครับ ถามไก่เช็คไก่นะครับ ขอดูไก่ถามสายพันธุ์แล้วนะครับ ยังบอกว่างบน้อยเลยนะครับ <laughs> ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ ผมตามสายพันธุ์ไก่นะครับ ดีๆ ที่ตามเหมือนซุ้มใหญ่เลยนะครับ ซุ้มใหญ่ตามปุ๊บเอาออกมาปุ๊บประมาณ สี่ห้า เดือน ผมก็ไปตามเอามาก็ แต่พอเรามาเพาะเองแล้วรู้สึกว่ามันราคาไม่ได้เหมือนเขานะครับ นี่นะครับ สำหรับที่เป็นห่วงว่าไก่จะ เอ่อจำหน่าย ออกไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเพราะว่าเป็นความชอบนะครับ ไก่ตัวไหนที่ว่าดีก็ดีตัวไหนที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับ ผมขอบคุณ